วันนี้นะครับจะมาพูดถึงวิธีการนะครับเปิดคลิปอย่างไรนะครับให้มันน่าสนใจนะครับและสามารถสร้างยอดขายได้จริงๆนะครับใครที่เข้ามานะครับสวัสดีนะครับอันนี้คือกัดไม่ปล่อยเป็น EP ที่ 18 แล้วนะครับอ่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับใครนะครับที่เพิ่งเริ่มต้นทำ TikTok นะครับมาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับสามารถเข้าไปได้ที่ @gudmaipoi นะครับ @gudmaipoi เราหลายคนนะเพิ่งเริ่มต้นทำนายหน้านะครับใครที่เพิ่งเริ่มต้นนะก็บอกแล้วนะครับไปย้อนดูได้นะครับหรือแอดเข้ามาที่แอดกัดไม่ปล่อยก็ได้นะครับแอดกัดไม่ปล่อยก็ได้แล้วก็เข้ามาเรียนย้อนหลังเอานะส่งการบ้านมาด้วยนะครับหลายๆคนเนี่ยส่งการบ้านให้ผมทุกวันเลยพยาบาลกระต่ายเนี่ยโอ้โหส่งการบ้านมาให้นะครับดีมากๆเลยนะครับชื่นชมมากๆนะครับคนที่ไม่หยุดทำเท่านั้นนะครับมันถึงจะสำเร็จนะผมบอกเสมอนะครับว่าเวลาเราทำคอนเทนต์หรือเราทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันจะนำเราไปสู่อีกเรื่องหนึ่งเสมอนะครับฉะนั้นเนี่ยการที่เราฝึกทำเนี่ยมันจะสามารถต่อยอดธุรกิจเรานะครับไม่ต่อยอดเรื่องนายหน้ามันต่อยอดเรื่องอื่นๆนะครับนำเราเนี่ยพาไปสู่อีกจุดหนึ่งเสมอฉะนั้นน่ะอย่าหยุดทำนะครับลงมือทำอย่างต่อเนื่องชีวิตมันก็จะได้ดีขึ้นนะครับใครเข้ามานะครับฝากกดไลค์และกดแชร์ให้หน่อยนะครับอ่ะ มาถึงเรื่องการเปิดคลิปวิดีโอนะวิธีการเปิดคลิปวิดีโอให้มันน่าสนใจนะครับหรือสามารถทำให้ปิดการขายได้ใครที่เข้ามานะครับก็การทำคลิปวิดีโอตอนนี้นะครับเราไม่สามารถเปิดคลิปแบบยืดเยื้อได้แล้วเราต้องทำอย่างกระชับมากที่สุดนะครับใครที่ยังเปิดคลิปวิดีโอแบบยืดเยื้ออยู่นะครับก็บอกเลยนะครับไปตัดต่อเอาสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับอะไรเงี้ยวันนี้ก็จะมาเล่าอย่างเงี้ยไม่รอดแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยเราควรจะต้องเปิดแบบเข้าเรื่องเลยนะครับถ้าคลิปวิดีโอขายอ่ะเรามาลีลาอย่างเงี้ยไม่รอดนะครับ ไม่รอดฉะนั้นควรจะต้องเข้าเรื่องแต่แรกนะครับใครที่ ส่วนใหญ่นะเทคนิคที่ผมเปิดนะคืออะไรรู้ป่ะเปิดมาด้วย ถ้าเรื่องของมันจะมีเรื่องของภาพและเสียงก่อนนะครับภาพและเสียงก่อนภาพมันต้องเป็นภาพที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะครับภาพนิ่งๆเนี่ยจะไม่ค่อยแนะนำให้ทำอยู่แล้วอันนี้จำไว้เลยนะวิธีการเปิดคลิปวิดีโอนะครับคือเราต้องเปิดภาพด้วยการเคลื่อนไหวอยู่เสมอนะครับเคลื่อนไหวอยู่เสมอถ้าเราเปิดคลิปวิดีโอด้วยการพูดหรือทำ พูดหน้ากล้องนะครับเมื่อวานไม่สบายนะครับนี่ก็ยังไม่สบายอยู่นี่ยังเป็นฟุดฟัดอยู่เลยเนี่ยนะครับอ่ะ ทีนี้การเปิดคลิปวิดีโอนะ คือมันจะมีภาพและเสียงจำไว้นะครับภาพและเสียงนะ ภาพเนี่ยแน่นอนนะครับผมเน้นย้ำเสมอนะคือเราต้องเปิด ด้วย ความ เคลื่อนไหว อันนี้ สิ่งสำคัญนะให้มันเคลื่อนไหวอยู่เสมอนะอยู่เสมออย่าอยู่นิ่งนะครับ อันเนี้ยคือ1เปิดให้มันเป็นภาพเคลื่อนไหวอยู่เสมอคือจะเดินเข้านะครับคือหลักๆเนี่ยผมจะบอกว่าให้เปิดด้วย กำลัง ทำ อะไรอยู่ เช่น กำลังกิน กำลังกิน กำลัง ทำกับข้าว กำลังเดิน กำลังเดินเข้า อะไรเงี้ยนะ กำลังวิ่ง อะไรเงี้ยคือเปิดด้วยกำลังทำอะไรอยู่อันนี้คือเปิดด้วยความเคลื่อนไหวหรือถ้าเราไม่เปิดด้วย action ของเราเราจะเปิดด้วย action ด้วยการเปิดดูคลิป เปิดดูคลิป ที่ เคลื่อนไหว อันนี้คือเปิดดูคลิปก็คือเรากำลังนั่งดูคลิปใช่ป่ะเราเปิดด้วย action ข้างบนก็เป็นคลิปวิดีโออันนี้วิดีโอ อันนี้คือเรา เราก็เปิดดูคลิปวิดีโอข้างบนที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่อันนี้ก็คือ action นะครับหรือเรากำลัง นับ กำลังนับ สมมุติเราขายโปร10แพ็ค10แพ็ค แถม10เนี่ยเรานั่งนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10และแถมอีก10อันนี้คือกำลังนับนึกออกป่ะใคร get กด9หน่อยอันนี้กำลังนับอันนี้คือการเปิดด้วยภาพคลิป ที่ กำลัง เคลื่อนไหว เน้นตรงคำว่ากำลังนึกออกไหมครับคือกำลังทำบางสิ่งบางอย่างอยู่นะแต่ถ้าเราไม่เปิดแบบนี้ล่ะอาจารย์ทำไงถ้าไม่เปิดแบบนี้คือคุณก็ต้องเปิดด้วยหน้านิ่งๆ คุณก็เปิดหน้านิ่งๆหน้านิ่งๆอ้วนเลยนี่เปิดด้วยคลิปวิดีโอ ถ้าคุณเปิดด้วยคลิปวิดีโอแบบนี้เป็นไงครับโอเคถามว่ามันน่าเบื่อไหมมันก็น่าเบื่อฉะนั้นถ้าคุณเปิดด้วยแบบนี้มันต้องมีอะไร ต้องมี เสียง และประเด็น ที่มันน่าสนใจ คือบางคนก็เปิดหน้าแบบเนี้ยเวลาแต่งหน้านึกออกปะแต่งหน้ามันก็กำลังแต่งหน้าอยู่ดีอะ แต่งหน้า กำลัง กินไปด้วยเล่าไปด้วยหรือกำลังทาครีม เงี้ยเคยเห็นป่ะผู้หญิงอะที่แต่งหน้าแต่งไปด้วยเล่าไปด้วยอะไรเงี้ยนะก็กำลังอยู่ดีนะแล้วก็เล่าแบบเหมือนเมาส์มอยไปเรื่อยเหมือนโทรศัพท์คุยอะอารมณ์ประมาณคุยโทรศัพท์คุยอะ ฉะนั้น ถ้าคุณเปิดด้วยหน้าปกติเนี่ยแล้วมันน่าเบื่อ ประเด็นมันต้องสนใจ มันความสำคัญมันอยู่ที่ประเด็น ที่ จะพูด นะ นึกออกไหมครับ ฉะนั้นเวลาเราทำคลิปวิดีโออ่ะถ้าเราแบบเปิดด้วยหน้าคนเดียว เนี่ยเราเปิดด้วยตัวคนเดียวใช่ไหม ทำคลิปวิดีโอแล้วพูดอยู่คนเดียวอ่ะคุณอันเนี้ยมันคือเรื่องประเด็นเลยประเด็นเนี่ยสำคัญที่สุดมันต้องเป็นประเด็นที่แบบอยากรู้อยากเห็นนึกออกไหมครับต้องอยากรู้อยากเห็นให้ได้อะ อยากรู้อยากเห็นนะทำให้เขาอยากรู้อยากเห็นให้ได้มากที่สุดอะ ไม่งั้นมันไม่น่าสนใจไอตัวที่กำลังทำเปิดคลิปวิดีโอด้วยกันกำลังพูดอะหรือกำลังทำบางสิ่งบางอย่างอะมันคือทำให้เขาอยากดูต่อว่าเอ้ยเรากำลังทำอะไรวะเรา กำลัง ทำอะไร ฮะแต่ถ้าเราเปิดด้วยการนั่งพูดอะมันต้องพูดด้วยประเด็นที่มันน่าสนใจอะหรือเป็นประเด็นที่ ไม่มีใครพูดมาก่อน หรือมีคนพูดแต่เราเปลี่ยนประเด็นได้พลิกประเด็นได้ เช่นถ้าเราพูดเรื่องดารากอไก่โอ้โหดารากอไก่แม่งแอบแซบแอบแซบ กอไก่แม่งแอบแซบกับขอไข่วะเราก็ให้คนดูสงสัยว่ากอไก่คืออะไร นี่เราบอกว่าเหยียบให้มิด เหยียบให้มิดนะเรื่องนี้ห้ามบอกให้ใครรู้ มิดไหมมิดเลย บอกทุกคนที่รู้เนอะไหมครับ อ่ะถ้าอย่างเงี้ยเวลาเราเปิดคลิปวิดีโอเนี่ย ถ้าเราเปิดคลิปด้วยแบบทำให้คนอยากรู้อยากเห็นน่ะ ถ้าเรานั่งพูดคนเดียวเราจะเปิดด้วยประเด็นอะไรถ้าเราอยากจะขายอันดับแรกผมชอบใช้ตัวนี้เลยนะครับเขาเรียก fear mode นะ fear mode คือเปิดด้วยความกลัว ขู่ให้กลัว อันนี้สายหมอเนี่ยหมอชอบหมอพวกอาหารเสริมอะ อาหารเสริมชอบ กินแบบนี้ ระวังตุยนะ อันนี้เปิดด้วยความกลัวกินแบบนี้ ระวังเป็นมะเร็ง นี่เปิดด้วยความกลัว ทำแบบนี้เสี่ยงตุย ใครใช้แบบนี้ระวัง ลูก เต๊ดเต๊ดนึกออกไหม ใครใช้แบบนี้อันนี้คือเปิดด้วยอะไรเปิดด้วยความกลัว นะครับ เปิดด้วยความกลัว 2อันนี้คือขู่ให้กลัว2คือเปิดด้วยปัญหา อันนี้ผมที่ผมชอบทำนะแล้วผมทำประจำเลยนะปัญหาก็ list เลยกรดไหลย้อนมีอะไรจุก เสียด แน่น แสบท้อง กินไม่ได้ นอนไม่หลับ ทรมานนี่ กินนิดเดียวก็แน่นท้อง อืดท้อง อันนี้คือเปิดด้วยปัญหาอันนี้ผมชอบเปิดมากเลยนะปัญหาเวลาผมขายอาหารเสริมอ่ะผมจะใช้2โหมดนี้ Fear Mode นะ Fear Mode กับ เปิดด้วยปัญหา นะครับอีกอันนึงที่ผมเปิดนะ เปิดด้วยผลลัพธ์ ปัญหาแล้วก็ต้องมีผลลัพธ์สิผลลัพธ์คืออะไรผลลัพธ์ก็คือ สิ่งที่ คน อยาก ได้ อยากมี อยากเป็น เขาอยากได้อะไรเขามีอยากมีสุขภาพดี สุขภาพดีถ้าเป็นกรดไหลย้อนคือ กินได้เยอะ กินได้เยอะ ไม่ทรมานแล้ว ใครที่แบบจุกเสียดแน่นนะใครเป็นกรดไหลย้อนเนี่ย ชีวิตดีขึ้น อันนี้คือเปิดให้คนด้วยความอยากได้อยากมีอยากเป็นหรือรวยขึ้น รวยขึ้น สบายขึ้น ใช้สิ่งนี้แล้วโอ้โหชีวิตดีขึ้นเยอะเลยชีวิตดีขึ้น ผมใช้เครื่องต้มไข่ผมรีวิวเครื่องต้มไข่ทุกวันนี้ยังขายอยู่เลย ไม่ต้องมีเมียแล้ว ไม่ต้องใช้เมีย แค่ต้มไข่เนี่ยไม่ต้องใช้เมีย ชีวิตดีขึ้น ไม่ต้องทะเลาะกับเมียเห็นไหมชีวิตดีขึ้นแค่ซื้อเครื่องต้มไข่นี้ไปต้มไข่มันยากตรงไหนนะ ต้มไข่ได้4ฟองด้วย <laughs> ชีวิตดีขึ้นไม่ต้องใช้เมียอันนี้นะผมใช้เครื่องต้มไข่เนี่ยผมไปรีวิวอะไร ผมก็ใช้นี่อีก จุดเด่นสินค้า ขุดจุดเด่นนะขุด จุดเด่น สินค้า มาเล่า จุดเด่นตัวนี้มีอะไรบ้างมี 3 in 1 3 in 1 ใช้ได้ทั้ง3อย่างจุดเด่นสินค้านี้แข็งแรง ทนทาน อึด ทน นาน อันนี้คือจุดเด่นสินค้าเราก็ไป list จุดเด่นสินค้ามีอะไร ใหญ่ ยาว อันนี้พูดถึงโต๊ะนะโต๊ะ อย่าคิดเยอะ อึดทนนานใหญ่ยาว อะไรวะอะไรเงี้ยโต๊ะอึดทนนานใหญ่ยาวอะไรเงี้ยนะครับก็คือเอาจุดเด่นสินค้ามานั่งวิเคราะห์นะว่าจุดเด่นสินค้าคืออะไร นึกออกไหมครับ ฉะนั้นอันเนี้ยผมชอบเปิดนะผมชอบวิเคราะห์ก่อนว่าจุดเด่นเรามานั่งดูจุดเด่นสินค้าคืออะไรนะ เปิดด้วยอะไรอีกเปิดด้วยกลุ่มลูกค้า กลุ่มเป้าหมายเป็นใครอันนี้ผมก็ชอบเปิดนะ คือคอนเทนต์หนึ่งผมเปิดได้เยอะมากเลยนะครับเปิดด้วยอะไรเปิดด้วยกลุ่มลูกค้ากลุ่มลูกค้าเช่น คนนอนดึก นะคนนอนดึก คน กินแล้วนอน ใครที่กินอาหารไม่ตรงเวลา เนี่ยคุณไปคิด list มาเนี่ยเวลาเปิดคลิปวิดีโอเนี่ยผมเปิดอย่างนี้เลยนะ ใครที่กินนอนดึกกินแล้วไม่ตรงเวลา ใครที่แบบ ชอบ กินจุกจิก นะ นึกออกปะอันเนี้ยผมก็ชอบเปิดด้วยกฎผมเป้าหมาย หรือความชอบเราความพฤติกรรม ไลฟ์สไตล์ เนี่ยผมชอบเปิดพวกนี้นึกออกไหมครับเปิดด้วยอะไรอีกเปิดด้วย before after เนี่ยผมชอบเปิด before after เช่นก่อนหน้านี้ อ้วน ตอนนี้ อ้วนกว่า <laughs> อะไรเงี้ยนะก่อนหน้านี้อ้วนตอนนี้อ้วนกว่านี่หรอว่า ผมชอบเปิด before after before after เนี่ยอย่ามันจะระวัง overclaim นะ ก็ต้องใช้คำเลี่ยงว่าเนี่ยก่อนหน้านี้มันเป็นแบบเนี้ย แต่ตอนเนี้ยมันดีขึ้น มันจะบอกว่าผอมไม่ได้นะ ดีขึ้นเพราะหยุดแล้ว จากเท่านี้มาเป็นเท่านี้เนี่ยนึกออกปะอันนี้คือ before after ให้เห็นความเปลี่ยนแปลง นึกออกปะ เปิดด้วย คำถามอันนี้ผมก็ชอบเปิด ใคร เคยเป็นแบบนี้ไหม หาพวกเขาเรียกหาพวก เปิดด้วยคำถาม เปลี่ยนคำบอกเล่า เป็นคำถาม เราจะเล่าอะไรเปลี่ยนเป็นคำถามให้หมด นึกออกไหมครับ อยากจะเปลี่ยนอยากจะเปิดเช่น จะเล่าว่า เนี่ย เบาหวานน่ากลัวเบาหวานเราอ้วนเพราะว่ากินของหวาน อ้วนเพราะ กินของหวาน ผมก็เปลี่ยนเป็นว่า ใครกินของหวานบ่อยๆ บ่อยๆบ้าง ชอบกินของหวานบ่อยๆ ใครชอบกินของหวานบ่อยๆคอมเมนต์กันหน่อยเนี่ยผมติดมากเลยอะนะ ไปงานเนี้ยเปลี่ยนประโยคบอกเล่าแล้วก็ชวนให้เขาคิดในเวลาคำถามนี่ชวนให้เขาคิด นะใครได้ประโยชน์บ้างเนี่ยกด9หน่อยสิยังอยู่กันไหมเนี่ย นะ ไหนกด9กันหน่อยนี้กด9หน่อย ไหนขอดูหน่อยนี่ไม่ค่อยสบายเนี่ยเป็นหวัดเนี่ย ไหนอยู่ไหม อยู่สวัสดีนะครับสวัสดีกด9อยู่โอเค อยู่นะ มาต่อ นึกออกไหมครับทีนี้มาต่อ7แล้วนะสัก10ข้อนะ เปิดด้วยตัวเลข5เทคนิค5เทคนิคก็ได้3ขั้นตอน เปิดด้วย 80% ของคนอ้วน คือกินของหวานนี่ผมทำงี้ เอาตัวเลขมาชี้วัดเอาไปเปอร์เซ็นต์สถิติ สถิติ มาช่วยเปิดคลิปวิดีโอ นึกออกไหมครับ อันนี้นะ นี่9เปิดด้วย โปรโมชั่น อันนี้คือต้องจุดเด่นนะต้องมีจุดเด่นเรื่องโปรโมชั่นนะ1แถม1โปรวันนี้ เท่านั้น อันนี้คือเปิดง่ายโปรโมชั่นสุดท้ายคือ เปิดด้วย ความลับ แชร์ เคล็ดลับ เคล็ดลับลดหุ่น เคล็ดลับ ลดหุ่น ไม่มีใครเคยบอกคุณ นี่สิ่งที่ ผมแอบทำมานาน เนี่ยเปิดด้วยแบบแชร์เคล็ดลับความลับอะ เนี่ยพวกเนี้ย ดูดิ เนี่ยลองไปใช้ดูนะสรุปคืออะไรสรุปคือ มันต้องมีสองด้าน คือภาพ และเสียง ภาพต้องเป็นกำลัง เคลื่อนไหว ถ้าเปิดได้ทั้งสองอย่างแบบนี้ดีมากเลยกำลังทำอะไรอยู่ เสียงต้องเปิดด้วยเสียงให้มันน่าสนใจ หรือประเด็นที่มันน่าสนใจ และที่สำคัญคือมันต้องเกี่ยวกับเขา ถ้าไม่เกี่ยวมันก็ไม่อยากดู เนี่ยมันต้องเชื่อมโยงอันนี้ประเด็นสำคัญนะเชื่อมโยง กับ คนดูให้ได้ แบบจะหมดแล้ว นะ ว่าทำไมเขาต้องดูคลิปนี้ เขาถึงจะอยากจะดูต่อ โอเคไหมครับ อันนี้คือเคล็ดลับสำคัญนะว่าเราทำยังไงให้เขาอะอยากจะดูคลิปวิดีโอนี้ ทำไมเขาต้องดูล่ะแล้วใครล่ะ เป็นคนดู เราต้องนึกให้ออกนึกออกไหม นึกให้ออกว่าใครเป็นคนดูเก็ตไหมครับว่าใครอ่ะเป็นคนดูคลิปวิดีโอนี้และก็เปิดให้มันเชื่อมโยงอันนี้คือกลุ่มลูกค้านะ เนี่ยคนดูอ่ะ คนดูคลิปวิดีโอคนดูคลิปวิดีโอแต่เราเปิดคลิปวิดีโออ่ะ ทำไมอ่ะเขาต้องอยากดูคลิปวิดีโอเราฉะนั้นมันต้องเชื่อมโยงกับเขาสิ แล้วมันจะเชื่อมโยงไงอ่ะแล้วเราก็ต้องไปรู้ว่าจากเขาว่าเขาอ่ะอยากจะดูอะไรก่อน มันถึงย้อนกลับมาทำคลิปวิดีโอนึกออกไหมครับแล้วก็มาเปิดคลิปวิดีโอให้มันน่าสนใจด้วยการใช้ภาพและเสียง นะครับนะอันนี้คือเคล็ดลับเลยในการทำภาพและทำคลิปวิดีโอให้มันน่าสนใจนึกออกไหมครับ ใครเข้าใจแล้วกด99หน่อยมายังอยู่กันนะสวัสดีนะครับ เนาะ มา หลายๆคนนะครับทำคลิปวิดีโอนะยังเพิ่งเริ่มต้นอยู่นะครับผมเข้าใจนะไม่ใช่ไม่เข้าใจ หลายๆคนก็เพิ่งเริ่มต้นนะครับแล้วก็ยังจับทางไม่ค่อยถูกนะครับให้ลงมือทำเยอะๆนะครับสิ่งสำคัญคือการลงมือทำไปอ่ะอย่างพยาบาลกระต่ายอ่ะผมชื่นชมมากนะคอนเทนต์ผมว่าเปลี่ยนไปเยอะมากนะตั้งแต่วันแรกที่ส่งมานะครับแล้วตอนนี้เหมือนพัฒนาการนะเรื่องของการทำคลิปวิดีโอการตัดต่อดีขึ้นเยอะมากเลยนะครับแล้วผมว่าอนาคตเนี่ยเติบโตแน่นอนผม confirm นะเติบโตแน่นอนถ้าเราลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะครับ จำนวนมันจะช่วยทำให้คลิปวิดีโอของเราเนี่ย มันคมมากขึ้นนะครับ คุณภาพมันจะค่อยดีขึ้นตามปริมาณที่เราทำเพราะเราจะยิ่งทำเก่งขึ้นมันจะยิ่งคมขึ้นพอเราเห็นคลิปวิดีโอเยอะขึ้นการเช็คการตรวจสอบการทำคลิปวิดีโอการพูดอ่ะมันจะเริ่มดีขึ้นนะครับลองเอาเทคนิคการเปิดคลิปวิดีโอแบบนี้ไปใช้ดูนะครับเปิดคลิปวิดีโอให้มันฮุกมากที่สุดให้มันเข้าเรื่องเลยนะครับอย่าเปิดลีลาเยอะเกินไปนะบางคนเนี่ยกว่าจะพูดแต่ละคลิปวิดีโอตัดทิ้งให้หมดไปใช้การตัดต่อช่วยเอา โอเคไหมครับนะประมาณนี้วันนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้นะฮะจะทำให้ทุกคนนะขายดีมากยิ่งขึ้นนะครับและสุดท้ายคือลงมือทำนะครับส่งการบ้านเข้ามาในกลุ่มนะครับกัดไม่ปล่อยเท่านั้นมันถึงจะสำเร็จนะครับวันนี้เสียงไม่ค่อยดีนะขออภัยทุกคนด้วยนะครับโอเควันนี้ขอบคุณทุกคนมากลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่นะครับวันพรุ่งนี้นะแล้วเดี๋ยวมาคุยเรื่องอะไรเดี๋ยวมาว่ากันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ